แม่แมท ภีรนีย์เคลื่อนไหวแล้ว หลังลูกเลิกสงกรานต์ป่วยเป็นโรคน่าสงสาร ต้องบอกว่าล่าสุดแม่นีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังแมท ภีรนีย์เลิกกับสงกรานต์ซ้ำยังป่วยด้วยโรคน่าสงสาร เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อนางเอกสาวหน้าเหวี่ยงอย่างแมท ภีรนีย์ได้ประกาศปิดฉากรักทายาทโบนันซ่า สงกรานต์ เตชะณรงค์เพราะปัญหาสะสม หลังถูกจับตามองความสัมพันธ์มาพักใหญ่ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งหลังเลิกรา แม่นีก็ได้โพสต์ให้กำลังใจลูกสาวแมท ภีรนีย์ทันที และในเวลาต่อมาเต๋าทีวีพูได้ออกมาพูดถึงสาวแมท ภีรนีย์โดยบอกว่าอย่าซ้ำเติมเธอเลย อีกทั้งเธอนั้นยังป่วยเป็นโรคที่ต้องรักษา โดยกล่าวว่าสงสารน้องค่ะ บางคนก็ไปซ้ำเติมนะคะ อย่างที่พี่รู้รายละเอียดมาก็ไม่ซ้ำเติมนะคะ สงสารน้อง การเลิกกันครั้งนี้ น้องแมทอาจจะไม่ได้ดูซึมเศร้าอะไรมากมาย ดูสนุกสนาน แต่จริงๆน้องเขาก็มีความทุกข์ น้องเขาก็เป็นคนหนึ่งที่น่าสงสาร เขาก็เจ็บปวด ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บปวด เขาเสียใจ ผู้หญิงแรงๆ เวลามันเสียใจก็จะอยู่ภายใน ไม่ได้แสดงออกมาอะไรมาก เห็นว่าไม่สบายด้วยแมท ไม่สบายด้วยนะคะ ป่วยเป็นโรคโรคหนึ่งที่น่าสงสารมากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง น้องป่วย น้องต้องรักษาโรคนี้ก่อน มันเป็นโรคที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะอยู่คนเดียวไม่ได้ มาให้กำลังใจเธอค่ะ เธอเป็นคนน่าสงสาร และล่าสุดแม่นีนั้นได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังแมท ภีรนีย์เลิกสงกรานต์ซ้ำยังป่วยด้วยโรคน่าสงสาร โดยแม่นีได้โพสต์คลิปลูกสาวที่กำลังยิ้มอย่างสดใส ขณะเที่ยวที่ต่างประเทศ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย